ก็สวัสดีครับเพื่อนๆก็จะกลับแล้วนะครับ มาพี่น้องมาเก็บดู ความสวยงามดูภาพทะเล เนาะครับก็จะกลับแล้ว ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตามอนุน้ำโขงไว้ นะครับ เพื่อ คลิปหน้าเราจะได้มาถ่าย ที่สำคัญของทะเลระยอง หรือว่าไม่ใช่ทะเลอาจจะเป็นที่ ท่องเที่ยวเนาะ ของจังหวัดระยองของอำเภอบ้านฉางตรงที่อนุน้ำขัง ตรงที่อนุน้ำโขงอยู่นะครับเพื่อนๆพูดก็ติดขัดแล้วนะ <laughs> ครับผม จะเก็บบรรยากาศสวยๆไว้นะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้ชมวิวทิวทัศน์ของทะเลเนาะ นะครับ คลิปนี้ก็จะกลับแล้วนะครับก็จะกลับแล้ว นะครับ เป็นทางผ่านอนุน้ำโขงพอดีครับเพื่อนๆ ทางผ่านพอดีก็เลยได้ เก็บภาพสวยๆเสิร์ฟให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ มุมกว้างก็สวยนะเพื่อนๆมุมกว้างก็สวยทะเล นะครับตอนนี้ก็เกือบทุ่มแล้วครับเกือบทุ่มแล้วนะครับ อันนี้เป็นคลิปสุดท้ายที่จะ เสิร์ฟให้เพื่อนๆเรา เป็นคลิปสั้น3 นาทีเนาะอนุมุกงก็เก็บ2คลิปเพื่อจะได้ส่งให้เพื่อนๆเราได้ชม นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาติดตามอนุน้ำโขงครับผม อนุน้ำโขงก็เป็น YouTube ใหม่เนาะเป็น YouTube ใหม่ยังไงก็ต้อง ขอบคุณทุกๆท่านที่มา ติดตามอนุน้ำโขงนะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายนะครับป้าย นะครับ ซึ่งมีคนนำสุนัขมาปล่อยเนาะ ทางเจ้าที่เขาก็เลยเอา ป้ายมาติดไว้ห้ามปล่อยสุนัขนะครับ คนเราก็แปลกนะครับเพื่อนๆ พออยากเลี้ยงก็พากันเลี้ยงดีๆนะครับแต่พอ หมดความรักความสงสารแล้วก็เอาเขามาทิ้งนะเหมือนเขาไม่มีชีวิตเลย ก็หลายตัวนะครับก็เป็นคนนี่แหละที่เอามาปล่อย นะครับคนเรา บางที่แรกก็เลี้ยงดีมากเลยครับต่อไปก็ พอไม่รักแล้วก็มาปล่อยเขา ให้เขาใช้ชีวิต อยู่เร่ร่อนอยู่อย่างนี้เป็นสุนัขเร่ร่อนไปเลย อนุมะโขงก็เลี้ยงหมาครับ เลี้ยงอยู่2ตัวตัวเล็กๆ อยู่ที่ไหนก็ต้องไปด้วยนะครับดูแลเขาให้ดี เวลารักก็ต้องดูแลเวลาไม่รักก็ต้องดูแลเหมือนเดิมนะครับเพื่อความรับผิดชอบของเราเองเนาะฝากคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อนๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม